สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวแอปเซเว่นนะคะ เราจะมาดูวิธีการรับแต้มฟรีๆไปเลยค่ะ 1,000 แต้มสำหรับ ALLmember ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง iJUSTreview ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำคลิปวิธีการสมัคร ALLmember ไปแล้วสำหรับใครที่เข้ามาใหม่และยังไม่ได้เป็นสมาชิก ALLmember นะคะ ก็สามารถไปดูคลิปที่เราได้ทำไว้วิธีการสมัคร ALLmember ด้วยตัวเองค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาดูวิธีเก็บแต้ม ALLmember แบบง่ายๆ ใช้เวลาไม่นาน แล้วก็ได้รับฟรีๆค่ะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอป 7-Eleven นะคะ หลังจากเข้าแอปเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ไลฟ์สดนะคะ ตัวไลฟ์สดอันนี้ที่เราได้กดเข้าไปดูนะคะ จะเป็นของวันที่ 5 พฤษภาคม เวลา 1 ทุ่มค่ะ ซึ่งในการไลฟ์สดแต่ละครั้งค่ะ จะมีโปรโมชั่นไม่เหมือนกัน แล้วแต่วันแล้วแต่ว่าเขาจะจัดโปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติมสำหรับวันเวลาที่จะไลฟ์นะคะ เดี๋ยวเราจะบอกช่วงท้ายของคลิปค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในไลฟ์นะคะ แต่ว่าเราได้เข้ามาก่อนที่เขาจะทำการไลฟ์สด ซึ่งตอนนี้จะมีวิดีโอให้เรารับชม ถึงวิธีการซื้อของผ่านตัวแอปเซเว่นแล้วก็พวกโปรโมชั่นต่างๆ ประมาณนี้ค่ะ มาค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ 1 ทุ่มตรงไลฟ์สดจะมาค่ะ ก็สำหรับในไลฟ์ที่เรารับชมนะคะ ก็จะมีพิธีกร 2 คนนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราบอกรายละเอียดคร่าวๆนะคะว่าเนี่ยค่ะ เวลานั่น อุ๊ย ALLmember เอ้ย all point 299.53 นาที อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นเพราะระบบบั๊กค่ะ เดี๋ยวเขาคงเปลี่ยนมาใหม่สำหรับใครที่เข้ามาแล้วกดคูปองไม่มีคูปองนะคะ ก็ให้กดออกไปก่อนค่ะ แล้วค่อยเข้ามาใหม่ ขึ้นมาแล้วค่ะ ตัว all point อีก 30 นาทีรับ 1,000 แต้มค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีแต้มอยู่ 3,237 คะแนนค่ะ ก็เดี๋ยวเรารอมาดูกันอีกนะคะว่าถ้าเรากดรับแต้มตรงนี้แล้ว แต้มเราจะเพิ่มจริงไหมสำหรับก่อนหน้านี้ค่ะ ถ้าใครที่คูปองขึ้นว่าไม่มีนะคะ ก็ที่เราแนะนำว่าให้กดออกก่อนแล้วเข้าใหม่ค่ะ คือควรออกแล้วเข้าใหม่ตั้งแต่เนิ่นๆนะเพราะว่าเนี่ยค่ะ เราลองกดออกแล้วเข้าใหม่ ปรากฏว่าไอตัวที่เป็นตัว all point อะค่ะ มันจะเริ่มนับเวลาใหม่เลย ก็คือ 30 นาที เราก็ต้องดูไปอีก 30 นาที เราถึงจะได้แต้ม 1,000 แต้มนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปอย่างไวเลยค่ะว่า 30 นาทีเราได้รับ 1,000 point ตอนนี้เราได้อยู่ในแอปเกิน 30 นาทีแล้วค่ะ มันจะเปลี่ยนจากเวลานับถอยหลังนะคะ เป็นคำว่ารับเลย ให้เรากด ตรงคำว่า all point รับเลยค่ะ หลังจากนั้นมันก็จะบอกว่าคุณจะได้รับ ALLmember point จำนวน 1,000 แต้ม เดี๋ยวเราไปเช็คกันดูค่ะว่าเราได้ 1,000 แต้มไหม วิธีเช็คนะคะ ก็ให้เรากลับไปหน้าแรก แล้วก็ไปที่สมาชิกค่ะ ค่ะ ตอนนี้แต้มเราก็เป็น 4,237 คะแนนเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือเพิ่มมาจากเดิม 1,000 แต้มจริงๆค่ะ ก็สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไป รับชมได้ทาง Facebook 7-Eleven Thailand ค่ะสำหรับวันเวลานะคะเท่าที่ลองติดตามมาก็จะเป็นวันพุธเวลา 1 ทุ่มตรง ถ้ายังไงก็ลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมทาง 7-Eleven ได้ค่ะ ก็อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นพนักงานหรืออะไรทั้งสิ้น เราเป็นเพียงผู้ใช้งานที่อยากมาแบ่งปันโปรโมชั่นต่างๆ ที่เราได้พบเจอในเซเว่นแล้วก็ วิธีการรับแต้มฟรีๆ 1,000 แต้ม ซึ่งเราเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วก็เลยมาแบ่งปันมาแชร์ให้ดูว่า เอ้ย มันมีของฟรีนะ ได้รับ 1,000 แต้ม แล้วก็ยังมีของที่น่าสนใจในไลฟ์สดนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวลดราคาหรือว่าช็อปรับ All Point คูณ 2 หรือว่ารับเงินคืน 10 บาท ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ